องค์การบริหารส่วนตำบลสักงาม จังหวัดกำแพงเพชร เปิดมหกรรมรวมพลคน TO BE NUMBER ONE สักงาม 2024 ประจำปี 2567 โดยนางสาวสุภัตราคายทีม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดงานตามโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE ที่โรงเรียนสักงามวิทยาอำเภอคลองลาน เพื่อให้เยาวชนสมาชิก TO BE NUMBER ONE มีโอกาสเข้าถึงกิจกรรมที่ทำแล้วตนเองและผู้อื่นเกิดความสุข เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง กล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออกอย่างมั่นใจ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี การดำเนินการจัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อร่วมกันแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงมีต่อประชาชนชาวไทย ซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หากเยาวชนเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติดแล้ว ย่อมนำความเสียหายมายังตัวเยาวชน ครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติอย่างมาก ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดี ที่จะทำให้ผู้นำชุมชน เยาวชน และประชาชนเกิดการสร้างจิตสำนึก และสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้แนวคิดการสร้างกระแสเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ